เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชา Step Up คริสต์มาสนะครับผมเป็นกาชาโดคัง Festival New Year นั่นเองนะครับหลังจากที่หลายคนคงจะเปิดไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมเพิ่งจะมาเปิดนะครับผมเหตุผลที่ผมเพิ่งจะมาเปิดอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับถ้าเคยใครได้ติดตามผมจะรู้ว่าผมได้ไปเปิดกาชาของป๋าเบมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่เห็นในคลิปแล้วครับช่วงนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆเราก็ได้ตัวที่เราต้องการมาหมดแล้วแล้วเราเพชรเราเหลือด้วยเกินความคาดหมายวันนี้เราก็จะมาจัด Step Up กันสักหน่อยเดี๋ยวสองร้อยเมตรพอเลยครับรอบเดียวพอแล้วเพชรเราจะหมดแล้วนะฮะผมก็มาเนื่องด้วย Step Up เนี่ยมันดีแบบโคตรๆนะครับโดยที่มันการันตี แอล อาร์ ถึงสองตัวเลยในสองร้อยเมตรนะครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาพึ่งดวงเปิดป๋าเบผมเลยก็ได้เพราะว่าไม่มีโปรไม่มีหาเหวอะไรทั้งสิ้นเลยฮะมาแบบวัดใจล้วนๆเลยครับคือคนใจรักอย่างเดียวเว้ยอันนี้พูดตรงๆเลยถ้าใครไม่ได้ใจไม่นิ่งหรือว่าใจไม่รักป๋าเบอะเปิดอย่างผมไม่ได้หรอกพูดจริงต้องมีคนที่ใจรักแล้วก็ศรัทธาในป๋าเบเท่านั้นนะครับถึงจะเปิดได้โอเคมาหวังว่าจะได้ แอล อาร์ ข้างทางบ้างนะ แอล อาร์ หนึ่งเดียวที่ผมสนใจในนี้เลยนะครับผมก็คือ แอล อาร์ ของทางด้านสองตัวที่ผมสนใจคือป่าเบ แอล อาร์ สีเหลืองกับป่าเบแล้วก็ ยู ไอ สีแดงนะครับผมสองสนใจ แอล อาร์ สองตัวนี้มากๆเลยขอให้ได้เหอะนะครับอยากมากอยากเล่นมากอยากเล่นมาก <laughs> โอเคมา step ที่หนึ่งจะมี แอล อาร์ โผล่มาระหว่างทางไหมวะมันจะมี แอล อาร์ แบบระหว่างทางส่งเราไหมอันนี้คือมัน step มันการันตีอยู่แล้วนะไม่ต้องไม่ต้องไปดูมันก็ได้ข้ามๆไปแค่มาลุ้นว่าเราจะได้อะไรบ้างระหว่างทางนั่นเองนะครับผมเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจเล็กน้อยฮะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้เฮ้ยไม่ใช่นี่เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวที่ยังไม่ได้ทั้งคู่เลยครับโกคูเด็กโอ้โหทีม จี ที ผมฟูแล้วครับทีม จี ที ผมฟูแล้วครับผมยังไม่เคยได้โกคูแบ็กก็ยังไม่เคยได้เฮ้ยโกคูเด็กไม่เคยได้เลยในเซิร์ฟ global เรียบร้อยครับทีม จี ที ของผมฟูแล้วครับผมไม่เคยได้จริงด้วยหลอนเลย step แรกโกคูเด็กออกมาเรียบร้อยแล้วฮะไปครับโอ้โห แม่งเอ้ยโอเคโอเคมาเร็วมามา แอล อาร์ หน่อย แอล อาร์ ระหว่างทางหน่อย ขอ แอล อาร์ เฮ้ยโกคูเด็กไม่เคยได้ โอเคมากเลยนะโกคูเด็กโอ้โหทีม จี ที กำลังต้องการ <laughs> ทีมทีม จี ที ต้องการคุณ โอ้โหมึงมึงไม่ต้องแตกเยอะก็ได้ก็รู้อยู่แล้วว่าได้อะ จะได้ตัวอะไร ขอแบบเบิ่ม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 คือลือ อุ้ย แอลเออไม่ใช่ แอล อาร์ โอ้โหไม่ ท่านบิวโถเอ้ยตัวกลัวครับผม ท่านบิวเคยได้ยังวะ ไม่ไม่เคยได้ด้วย ไม่เคยได้ด้วย <laughs> ไม่เคยได้ท่านบิวเลยนะครับโอเค step ต่อไปเป็น แอล อาร์ แล้วนะครับโอ้ยขอ แอล อาร์ ที่กูยังไม่เคยได้ตัวอะไรมั้งเนี่ยลองเปิดไปก่อนไม่รู้ได้ตัวอะไรแล้วขอแบบตัวที่ยังไม่ได้ขอตัวที่ยังไม่ได้พอเลย ทั้งอุ้มไม้จะทั้งหัวแอนิเมชันมันเถอะ มา เร็ว ขอตัวที่ยังไม่เคยได้นะ ขอตัวที่ยังไม่เคยได้ โอ้โหกูลุงไปแล้ว ลุงไปแล้วฮะป่าเบมาทำไมอีก โอ้ จะเป็นตัวอะไรครับ โอ้โหเจฟีด ก็ก็ยังไม่เคยได้จริงอะ ในเซิร์ฟ global ไม่เคยได้จริงอะแต่แบบโอ้โหจริง แอล อาร์ ที่กากมากเลยไม่อยากได้เลย <laughs> ไม่นะเฮ้ย ulti นี้ขอโบลี่ ไม่โบลี่ก็โบแจ็คขอสองตัวนี้เลยไม่โบลี่ก็โบแจ็คนะ ขอโบลี่ไม่ก็โบแจ็คมา ขอสองตัวนี้ เฮ้ยมัน feature อยู่แล้ว ขอโบลี่ไม่โบลี่ก็โบแจ็คขอสองตัวนี้พอ มา มา โบลี่ โบลี่มา โบลี่ จะได้ไหม โอ้โหสอง โอ้โห สองตัวเอาปลดเส้นทางเหรอ โอ้โห รู้สึก โอ้ไป มันติดสุดท้ายครับผม โอ้ย ไม่คาดหวังแหละ รู้สึกแบบหวังไม่ขึ้นจริงๆว่ะ จริงๆนะ หวังไม่ขึ้นจริงๆนะเพื่อน
一か八かだ。ああ。
มันหวังไม่ขึ้นเลยเว้ย มาเจอแบบนี้ที <laughs> ตัวอะไรครับ แอล อาร์ เอ๊ะ อันนี้หลุดเลทมา หลุดเลทมาครับ ตัวอะไรครับ โอ้โห หลุดเลทมาสองตัวเลย มาครับ ตัวอะไรครับ โอ้โห นี่หรือคือกาชาที่ดี <laughs> เอาตรงเลยนะเว้ย เนี่ย ผมบอกหลายรอบแล้วว่าดวงคนอะ รู้อะไรไม่รู้ ไม่รู้เท่าดวงของคนเราเว้ย ถามว่าอะไรแม่งคุ้มสุดในที่เปิดมาเนี่ย โกคู จี ที คุ้มสุดครับ แอล อาร์ ผมก็ได้ แอล อาร์ กวก กวกมากๆเลย เป็น แอล อาร์ ที่กากทั้งคู่เลย ทั้งโบลี่ ทั้งเจฟีด เนี่ย บางครั้งอะไอ้คำว่าดีของทุกคนมันไม่เท่ากันเว้ย <laughs> มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะฮะ ดีกับไม่ดี แต่ถามว่าได้ตัวใหม่มาเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับ เป็นตัวที่ไม่เคยได้ แต่แบบ มันต้องรอ อี ซี เอ ที่ที่ผมเปิดมาเนี่ยผมมองว่ามี โกคูตัวเดียว จี ที ตัวเดียวที่ว้าวสุดแล้ว ใช้ได้ ใช้ได้จริงด้วยนะครับ ตัวอื่นเฉยๆหมดเลยนะครับ ไม่มีตัวอะไรที่แบบ ดูดีขึ้นมาเลยนะฮะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะ สำหรับผมค่อนข้างที่จะผิดหวังมากๆเลยนะครับ แอล อาร์ ตัวใหม่ก็เฉยๆ เป็น แอล อาร์ ที่เฝ้าคลังนะฮะ ทั้งคู่เลยนะฮะ บอกตรงๆเลยคือเฝ้าคลังครับ แต่แต่แต่ได้โกคูแบ็กมาสองตัวก็โอเคครับ รอ อี ซี เอ อย่างเดียวเลยนะครับ แอล อาร์ ก็โอ้ ถือว่าเอามาเป็นของเล่นประดับ ไอ ดี แล้วกันนะครับ ทำให้ ไอ ดี ของเรามีดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับผม โอเคก็ เกลือกว่า เอาตรงรู้สึกกูเปิดเบต้าดีกว่าอีก <laughs> โอเคนะครับผมก็เห็นเพื่อนๆก็ขอให้โชคดีเหมือนกันแล้วกัน อยากเกลือเหมือนผมแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเกลือมากๆเลยสำหรับ Step Up สองร้อย เมตรของผมนะครับ ปีใหม่เป็นปีที่แบบโอ้เริ่มต้นมาก็รู้สึกแบบเนาะดีนะได้เปิดป่าเบได้ ถ้าไม่ได้ป่าเบนี่เครียดเลยนะฮะ โอเคครับผม แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม